ตุ๋นกันยังไงต้มกันยังไงจากน้ำเปล่าๆใสๆเลยนะครับ ต้มตุ๋นเนื้อเนี่ยไว้ใจผมในหมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อลาซาน
งานนี้นะครับบอกเลยปล่อยเต็มไม่มีกั๊กไม่มีเม้มรู้กันทุกจุดสำเร็จอย่างแน่นอนครับผม รสดีเด็ดเราเราดังเรื่องก๋วยเตี๋ยวนะครับ รสดีเด็ดส่งต่อความเด็ดนะครับหนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียวครับผม
เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันนะครับว่าอาหารในราคาหลักพันแต่ผมสามารถสอนให้ทำได้ในราคาหลักร้อย
แซ่บไม่ต้องปรุงเจริญพุงโภชนา
บอกก่อนนะคะไม่มีการกักนะคะสอนแบบไม่มีการกัก มันต้องสูตรเดียวกันสิถ้าไม่สูตรเดียวกันมันจะใช่ให้เราไปสอนได้ไงใช่ป่ะ
ถ้าเกิดว่าอยากจะมาศึกษาหรือเรียนรู้ว่าอยากรู้ว่าข้าวผัดปูเขาผัดยังไงนะคะก็มาศึกษามาดูได้
บะหมี่เนี่ยบางคนมองว่ามันยากลองมาเรียนดูการทำเส้น ไม่ได้ยากอย่างที่พวกคุณคิดเลย
พบกับลำยองหมูย่าง ไปแน่นอนครับบอกหมดทุกอย่างครับ
บางคนที่เขาชอบราดหน้าจริงๆเขาบอกว่าของเราเนี่ยอร่อยกว่าราดหน้าดังๆหลายร้านเลยนะครับ อร่อยแน่นอนครับ
เมนูที่ร้านนี้ขายดีที่สุดก็คือผัดไทยนะคะ ขายวันหนึ่งก็เป็นร้อยจานนะคะ
ต้องต้องตำแบบนี้ส้มตำ ทำไมร้านนี้มันอร่อยนะเขาซื้อของเขาต้องมากินร้านเราเขากลับไปแล้วเขาก็ต้องกลับมาใหม่คำว่าเราเป็นแม่ค้าเราไม่มีว่าคนจนคนรวยนะ
คือผมมีพรสวรรค์ผมดูตรงนี้ผมดูจุดเด่นจุดด้อยผมไม่เอาเคลียร์เคลียร์เคลียร์